ว้าววันนี้คนเยอะมากนะครับ พี่นัทก็มานะครับผม ว้าว คนค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาต่อกัน ที่ frontboard ต่อนะครับเพราะว่าถูกใจเหล็กนะครับในคลิปที่แล้วนะครับ ทีนี้จะเล่นกันแบบมันๆแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นเหล็กต่อนะครับ มันแน่นะครับช่วงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ไปรีวิวที่ไหนหรอกนะ <laughs> พอดีไปฝ่าไฟแดงมานะครับ เสียไป500นะครับผมตอนที่ออกไปรีวิวเพราะฉะนั้นค่ารีวิวแพงมากนะครับช่วงนี้เลยนานๆออกไปทีแล้วกันนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายแพงเดี๋ยววันนี้จะมา frontboard ต่อนะครับที่วงเวียนใหญ่คนเยอะมากวันนี้ เดี๋ยวมาชมพี่นัทนะครับผมโชว์ ไม่ได้วะ เป็นไงเว้ยเป็นไงวันนี้
เหนื่อยมากครับ
เหนื่อย <laughs> วันนี้คนเยอะมากนะวงเวียนใหญ่ แจ็คกี้นะครับ ดู ว้าว เยอะมากนะครับไม่เคยเยอะเท่าวันนี้มาก่อนนะครับผมวันนี้ ว้าว ได้พอดีเล่นกันแตกแตกครับแตกเย้ ว้าว โดดมาตั้งนานเพิ่งได้นะครับโอ้ยอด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  สุดยอดมากครับ วันนี้ก็ น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ frontboard ขึ้นได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ตอนลงไม่ได้นะครับยังจับจุดไม่ได้ตอนลงนะครับ ก็พยายามมากแล้วนะครับ ซ้อมมาเยอะมากนะครับ frontboard ส่วนว่าพี่ก็ กระโดดตรงอะไรนะเรียกว่าแบงค์หรืออะไรเนี่ย ก็เพิ่งได้เมื่อกี้เหมือนกันนะครับปกติมันจะกระโดดไปขึ้นใช่ไหมตอนหลังๆก็ได้นะน่าจะดีกว่าเดิมนะครับ โอ้เนี่ยคนเยอะมากนะครับแล้วก็สนุกมากดูเหงื่อ เล่นกันมันมากนะครับถ้าไงเจอกันในวิดีโอหน้านะครับก็ขอให้เล่นสเก็ตกันแบบมันๆสะใจนะครับล้มไม่เป็นไรลุกแล้วก็ไปเล่นต่ออย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะบ๊ายบาย